ฮ่าฮ่า เราดูตัวเองเนี่ยคือความละเอียดในการมองลูกหนูเตะไม่ตรงกลางใช่ปะหนูเตะเบี้ยวอ่ะยืดขาขวาขึ้นมา ทำไมหนูถึงเบี้ยวเพราะจังหวะที่หนูเตะยกขาขึ้นมาเนี่ยเท้าหนูเฉียงแบบนี้เห็นปะเนี่ยมันไม่โดนตรงกลางนะเห็นปะเนี่ยมันโดนเหลี่ยมเนี้ย มันถึงไปนู่นไงบอลถึงหมุนไปนู่นไงแค่เปิด แต่มาให้มันโดนกลางลูกนี่ต้องตรงนี้ เนี่ยดูนะตัวเนี่ยตรงยี่ห้อเนี่ยตัว L ตัว C เนี่ยโดนเตะให้โดนตรงนี้ มันถึงจะตรงเห็นไหมแต่ถ้าหนูเท้าเฉียงแบบนี้เห็นปะจังหวะเตะปะมันไม่โดนนี่นะมันโดนตรงนี้นะเนี่ยไงถึงสาเหตุทำไมมันถึงไม่ตรงแค่จากนี้เป็นแบบนี้ เห็นปะมันก็พุ่งตรงมาเอาใหม่ มา โอเคกลับมา อย่าให้เด้งนะอย่าให้เด้งอีกสองลูกอย่าให้เด้งให้บอลกับพื้นเรียบๆ พอแต่งบอลตรงๆก่อนส่ง เงยหน้ามองเพื่อน วางเท้าตรงไหนเตะกลางลูกไหมน้ำหนักบอล speed บอลแล้วตามบอลไปเร็วๆโอเคมาพร้อม โอเคมาเห็นยังเห็นป่ะจังหวะที่หนูให้บอลเห็นป่ะทำไมบอลมันถึงกระเด้งอยู่เพราะหนูส่งจังหวะเนี้ย ถูกป่ะหนูต้องจับให้บอลเรื่อยๆแบบนี้ให้บอลอยู่กับพื้นให้ได้ เพราะหนูต้องเตะตรงนี้ นี่ตรงนี้ไว้กลางไว้เนี่ยปึ้ง ถ้าตรงนี้ไปเนี่ยมันก็ลอยขึ้นมาเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บยิ่งไกลยิ่งลำบากเลยโอเคมาเอาใหม่